NSAID กลุ่มใหม่ celecoxib etoricoxib ตัวไหนดีกว่ากัน ยา NSAID กลุ่มใหม่นั้นอาจจะกัดกระเพาะน้อยกว่ายา NSAID กลุ่มเก่านะก็พอจะสรุปได้ว่าผลในการลดปวดของยาสองตัวนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID ที่ออกฤทธิ์เจาะจงเฉพาะ COX ทู หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่ายากลุ่ม Coxib หรือยา NSAID กลุ่มใหม่นั้น ในปัจจุบันก็จะมียาหลักๆที่นิยมใช้กันอยู่สองตัว นั่นก็คือ celecoxib หรือที่เราคุ้นหูกันว่า Celebrex และอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ etoricoxib หรือที่เราคุ้นกันว่า Arcoxia ทั้งสองตัวนี้มีข้อแตกต่างกันอย่างไรและตัวไหนดีที่สุด วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ยา NSAID กลุ่มใหม่นั้น ในปัจจุบันนั้นเป็นที่นิยมใช้กันมากขึ้น เนื่องจากว่ามีผลข้างเคียงที่น้อยกว่ายา NSAID กลุ่มเก่าในด้านของลดการเกิดผลข้างเคียงต่อทางเดินอาหาร หรือที่เราเรียกกันว่ายา NSAID กลุ่มใหม่นั้น อาจจะกัดกระเพาะน้อยกว่ายา NSAID กลุ่มเก่านั่นเองค่ะและยา NSAID กลุ่มใหม่นี้ก็มีการผลิตและออกวางจำหน่ายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะสำหรับยา NSAID กลุ่มนี้หรือที่เรียกว่ากลุ่ม Coxib นั้น ในประเทศไทยก็จะมีสองตัวหลักๆที่นิยมใช้กันนะคะ ในด้านกลไกการออกฤทธิ์ของยาทั้งสองตัวนี้ออกฤทธิ์เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือไปยับยั้งที่เอนไซม์ COX ทู ซึ่งจะไปเปลี่ยนสารตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการปวดแล้วก็การอักเสบขึ้นนะคะดังนั้นถ้าไม่มีสารตัวนี้อาการปวดและอาการอักเสบก็จะลดน้อยลงได้ค่ะ ขนาดยาที่ใช้สำหรับยา Celebrex ก็จะใช้อยู่ไม่เกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ โดยถ้าทานครั้งละ สองร้อย มิลลิกรัมก็ทานได้วันละครั้งค่ะ แต่ถ้าจะทาน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันก็จะแบ่งทานเป็นเช้า สองร้อย มิลลิกรัมหรือ หนึ่ง เม็ดนะคะ แล้วก็เย็นอีกสองร้อย มิลลิกรัมหรือ หนึ่ง เม็ดนั่นเองค่ะ ส่วน etoricoxib นั้นก็จะทานอยู่ที่ขนาด สามสิบ มิลลิกรัมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม ทานได้วันละครั้งนะคะ ส่วนความรวดเร็วในการออกฤทธิ์นะคะ celecoxib นั้นจะออกฤทธิ์ภายใน สาม ชั่วโมง ส่วน etoricoxib ออกฤทธิ์ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า etoricoxib นั้นออกฤทธิ์ได้เร็วกว่า celecoxib นั่นเองค่ะดังนั้นถ้าในคนไข้ที่มีอาการปวดเฉียบพลันแล้วต้องการให้อาการปวดนั้นหายไปโดยเร็ว ก็จะเป็น etoricoxib ที่ตอบโจทย์ได้มากกว่านะคะ ในส่วนของค่าครึ่งชีวิตของยาหรือเวลาที่ยาอยู่ในร่างกายนะคะ etoricoxib นั้นยาก็จะอยู่ในร่างกายได้นานกว่า celecoxib ค่ะก็เลยเป็นที่มาของการกินยา etoricoxib แค่วันละครั้งนะคะ ผลในการลดปวดของยาทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็มีการศึกษาในหลาย ๆ งานวิจัยนะคะ ก็พอจะสรุปได้ว่าผลในการลดปวดของยาสองตัวนี้ไม่แตกต่างกันค่ะ ก็คือลดอาการปวดได้พอๆกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความแตกต่างของยา celecoxib และยา etoricoxib นะคะ ซึ่งก็มีความเหมือนแล้วก็ความต่างในบางส่วน ก็น่าจะพอเป็นคำตอบให้ได้นะคะว่ายาสองตัวนี้ต่างกันอย่างไร ในด้านของการลดปวดนะคะ ยาสองตัวนี้ให้ผลที่ค่อนข้างเท่าเทียมคล้ายคลึงกันค่ะ ผลข้างเคียงก็คล้ายคลึงกันเช่นเดียวกัน จะมีต่างกันแค่ที่ยา etoricoxib นั้นออกฤทธิ์ได้เร็วกว่า แล้วก็อยู่ในร่างกายได้นานกว่า ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของการทานยาวันละครั้งสำหรับยา etoricoxib ไม่ว่าจะทานในขนาดต่ำหรือขนาดสูงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในคนไข้ที่จะใช้ยาทั้งสองตัวนี้หรือแม้แต่ยากลุ่ม NSAID นะคะ ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน เนื่องจากว่ายากลุ่มนี้ไม่ว่าจะกลุ่มใหม่หรือกลุ่มเก่า ก็มีผลข้างเคียงและมีข้อควรระวังหลาย ๆ อย่าง ควรที่จะได้รับการประเมินจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทานยานะคะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ at บัณฑิตคลินิก at b u n d i t c l i n i c ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้งสองสาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ